ตอนนี้นะคะเราก็ถึงทางขึ้นแล้ว ก็คือเหนื่อยเหนื่อยมากจริงตอนนี้ วันนี้มาคาเฟ่เด็กสมบัติ J-line นะคะ แล้วก็ใส่คอนแทคมาสู้ เพราะว่า J-line แต่ละคนก็คือตาเด็ดดวงอะเอาจริง เพื่อนทำอะไรอยู่คะเพื่อน
เพื่อนเติมลิฟ คนยังไม่ได้ทาลิปเลย
เดี๋ยวจะเป็นไงไปดูกันจ้ะ พาน้องมาด้วยนะทุกคน อาเม เอาอาเม ไม่หวานเลยจ้า ว้าว ว้าว โอ้ยพาเพื่อนมาด้วย เอามันโฟกัสหน้าตัวล่างอ่ะ เอาโฟกัสแล้ว
แบบ beauty blogger หนึ่ง
โฟกัสแล้ว โอ้ยมึงแต่มันโฟกัสหน้ามาชีแทนอะ ใคร อะไรนะ
ของกูอยู่ไหนอะ
เดี๋ยวอันนี้คืออะไร บราวนี่ไอซ์เมกาโน่
นี่เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วพี่ของกิน
ขอโทษ มีนักกีฬาหลังจบงานด้วย
ใช่หลังแบบจบ
เพื่อนเดี๋ยวค่อยเขียนได้ไหม
ได้อยาก
อยากเลือกอันนี้ก่อน
อ่า
เขาอยากได้อันนี้อ่ะ
อยากเห็นได้ไหมได้ไหม
อุ้ยกลัวขอบคุณค่ะ จริงเหรอ งั้นเอาไปอย่างละหนึ่งแล้วถ้าแม่แมวไหนกลัวเอง
เอาเดี๋ยวเอาในนะ
ดูข้างในนะ
ไม่กล้าคุยอ่ะ
ไอ้ได้ได้
<laughs> ไม่ได้เพราะงั้นเอาอันนี้เลยละกันค่ะ
ได้ ค่ะไม่ได้นะอันนี้ข้างบนมันมืดแล้วก็หยิบอันนี้ด้วยคนละอัน
ไม่กล้าคุยค่ะ ป้า ใส่ให้หน่อย
ที่ไม่โดน
โกเลยเนาะเจสิ
เกิดชาติหน้าฉันใดอย่าได้เจอกันอีกเลย
เจอชาตินี้ก็พอ ข้างบนด้วย
โยชิฝากแจกหยิบอันนี้ก็หยิบได้เลยเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เฮ้ยถ้างั้นเดี๋ยวเขาเอา
โอ้ยโยชิ เขาจะลืมป่ะ
ลืมเวลาว่าอีก
ขออันนี้นะ
หยิบได้เลยหยิบได้เลย
เอาเก็บไว้เขียนชื่อแอปไว้ไหมว่าแบบจากไทย
อันไหน
เออใช่ใช่
มีกระดาษด้วยนะ
ทำอะไรอ่ะ ไม่รู้อ่ะ แม่ให้เรามาทำอะไรที่นี่อ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกัน เรามานั่งเฉยๆเนาะก็คงงั้นมั้ง
แกดูหน้าฮิคุงในกล้องดิ น่ากลัวมากแก
ไม่ต่างกันเลย ทั้งพี่ทั้งน้องเลย
มองหน้าพ่อสิลูก มองหน้าพ่อสิลูก
ขอลองเปลี่ยนเป็นกาแฟนะ
ซาแควใช่ไหม
เขาชอบกาแฟ
อร่อยอ้าวไม่โฟกัส ดูลูกเขาสิคะ
เนี่ยเราเอามาให้เพื่อนเลือกว่าเราจะเอาแบบว่าเอาลูกคนไหนไปถ่ายจริงๆก็คือลูกคนเดียวแหละแต่ว่ามีหลายร่างอ่ะ
รัก ให้เลือกอันไหน
อันนี้เซตนี้ ไม่รู้ว่าชอบเซตไหนก็บอกเขาจะพาน้องไปถ่ายรูป
อุ๊ย อันนี้น่ารัก แต่อันนี้ก็เข้านะแต่ว่าเออ
นี่ เปลี่ยนกรอบมานี่
เปลี่ยนกรอบเป็นอุ้ยแต่ว่าชุดนี้โอเคนะที่จริงอันนี้ก็ได้นะ
อันนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้
เออ เฮ้ยทำไมมีไฟแดงๆวะ
นี่ไง
อ๋อไฟกล้อง
การ์ดใหม่ไฟแดง
อุ้ยน่ารักนะเขารู้สึก
วันนี้เรามาคาเฟ่กันอยู่
อร่อย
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 อร่อย อร่อยจริง
อร่อย
กลัวไม่เชื่อ
กูไม่เชื่อต้องทำยังไงต้องทำยังไง
กลัวไม่เชื่อ
ถ้าไม่อยากกินบราวนี่แบบเลอะมือนะคะให้เอาหลอดกาแฟ ปาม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 มา
โรยกาแฟต่อ
โอ๊ยทำไมดูดไม่ขึ้นอ่ะเอาบราวนี่
ทำไงดีให้ไม่มีคนขายของวะ
ต้องเลิกเป็นตัวเองก่อน รู้โอ้ย ไม่กูก็ไม่เอาก็ไม่ นี่จ้านี่จ้า
ไปกันจ้า
ษาความสะอาดค่ะ self-service นะ 8 0 enter get ready กัด
อุ้ย
นี่
อุ้ยไม่เอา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 
นี่ ไม่เอาเหรอ
เอาสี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 
อ่ะสีเหรอ
ไป
เดี๋ยว เรียบร้อย
น่ารักเนาะ บ๊ายบาย เพื่อนฝากถือแป๊บนึงได้ป่ะ
เทอันไหน
ใช่ หัวตุ้ย
ถ้ามีไฟแดงนี่มันคืออัดไหมอ่ะ
มีฉี่ อะเดี๋ยว
เสร็จฉันแน่เสร็จฉันแน่ อ๋ออยู่นี่ไง
อุ้ยได้สองอัน ได้สองอัน
สีมันติดเขียวอ่ะ
ก็เป็นแบบฟิล์มปะ
คืออะไรกลัวกลัวแบบ
อายสวยนะเรา
อุ้ยนั่นจ็อกนี่
มันจะมีใครเล่นใจยองเหมือนเรา
โยชิคุ
พี่หน้า
อุ้ยพี่นา พี่นา เรามี destination อีกอย่างก็คือของน้องฟ้าอะไรเอ่ย
เขาอยากไปกินโดนัทคีนุ
แล้วทำแบลทำไมอ่ะ
อยากกินโดนัท
ไปกินโดนัท
หิว
หิว
แล้วก็คือตัดสินใจที่จะเดินไป BTS ต่อจ้า ซึ่งระยะทางก็แบบว่า ใกล้กว่าที่เกาหลีเกาใจ สวยอยู่เด้อแม่
อยู่ถ่ายรูปไหมมึง
น้ำเย็นบอกว่าสุรุฮะ เสร็จแล้วก็ห้องน้ำ ก็คือเราหนีมาหาเพื่อนที่อุดมสุขเป็นร้านของเพื่อนนะคะซึ่ง
นี่เหรอ
อันไหนคือร้านเพื่อนนะอันนี้
นี่มันเด
ไหนคือมันเดย์ ไหนมันเดย์วะมึง
ป้ายมัน
ชาชาชา สวัสดีค่ะ อันยอง สวัสดีค่ะ
ทำไมมึงถึงไม่บอกกูก่อนล่ะว่ามึงจะมามึงกูจะได้มีหน้า
อันยองอ้าวขอโทษ
ไม่มึงเซอร์ไพรส์เกินไปไหมก็ทำผมกูอะยังอยู่สภาพอาบน้ำเลยอะ
ก็กูไม่รู้ว่า มาเพื่อจะกินมาเพื่อจะกิน
ได้
<laughs> กูนั่งไหนได้บ้างกูนั่งนี่ กูนั่งนี่
มึงเป็นกันเองไว้เปล่า
อ๋อเหรอโอเค
นี่ค่ะ วันนี้น้ำเย็นทำอะไรอยู่อะวันนี้น้ำเย็นกำลัง
Monday Monday
เอาเรียกเลยเรียก
ทำไมต้องมันเดย์แบบนี้
เพราะว่าเราคิดว่าวันจันทร์นะมันเป็นวันที่แบบเป็นวันเริ่มต้นของการทำงานใช่ไหมก็มันก็น่าจะเป็นวันที่ทุกคนนั้นก็จะต้องการกาแฟที่สุดในวันนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ่าฮะ แล้วทำไมถึงต้องแบบ DAE
เพราะว่าอยากเป็นร้านที่ดูเหมือนร้านเกาหลี มันคือถ้าเกิดว่ามันเป็นวัน Monday ธรรมดาเหมือนแค่คนเห็นเขาว่าวันจันทร์อ่ะมันก็รู้สึกว่าเฮียวันจันทร์อีกแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยพยายามให้มันแบบเป็นวันจันทร์ที่ดูแปลกตาให้เขารู้สึกว่า
อ๋อ อ่า
มันเดย์
วันจันทร์ของเราอ่ะมันเป็นวันจันทร์ที่แบบสดชื่นเป็นวันจันทร์ที่แบบแปลกใหม่
อ๋อ อ๋อ
ใช่ค่ะ
อ๋อ หุยอะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
ของสมนาคุณของลูกค้ารีวิว
ข้าวมันไก่ประตูน้ำ
คือข้าวมันไก่ประตูน้ำ
ใช่ contrast ปะกินกาแฟกับ
เลิศ
อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือวาฟเฟิลนูเทลล่าค่ะ
โอ้ย Oh my god
วอะไรนะ
อ๋อสุดแล้วนูเทลล่าค่ะ อ๋อมันก็ต้องกินนี้แหละปะ
ตอนนี้ก็เสร็จจากคาเฟ่น้ำเย็นแล้วครับ กลับบ้านก่อนนะครับ
ปิดว่าอะไรดีวะ
บ๊ายบาย